สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาเปิดดูดวงนะคะ วันที่แปด เดือนสิบเอ็ด สองห้าหกเจ็ดคนที่เกิดวันที่แปดเช็คดวงคนที่เกิดวันที่แปด สามเดือน สามเดือน สามเดือนนะคะ ดวงเช็คได้สามเดือน คนที่เกิดวันที่แปดและการงานวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้วยนะคะ ขออนุญาต เปิดดูคนเกิดวันที่แปดและเช็คดวงวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดนะคะ เจ๊หน่อยค่ะ หมอดูไพ่ยิปซีค่ะ สนใจดูดวงก็ ครั้งละเก้าสิบเก้าบาททับหนึ่งคนโทรนะคะ ศูนย์ หกสอง สองเจ็ดสี่ศูนย์แปดแปดห้านะคะ อืม ห้าไม้นะ การงานดีจะได้เดินทางนะ ถ้าเป็นการงานได้เดินทางแล้วจะได้เงิน นะคะ เป็นผู้ชายที่เก่งนะ เป็นเหมือนนักรบต่อสู้ แต่ในการทำงานก็จะมีอุปสรรคคือความวุ่นวายจากคนรอบข้างหรือลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานให้อดทนนะคะ ให้อดทนนะคะทุกท่าน เป็นคนแกร่งเก่งนะคะ สำหรับคนเกิดวันที่แปดต้องมีความอดทนสูง ไม่ว่าเจออุปสรรคอะไรก็จะ ผ่าฟันไปได้ แต่ต้องมีความอดทนนะคะไปดูไฟบอกอะไร จริงด้วยอดทนและถึงฝั่งฝันนะคะเรื่องคนเกิดที่วันที่แปดต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง ต้องอดทนกับคำพูดคำจาของคนกับ คนรอบข้างแม้กระทั่งในครอบครัวหรือที่ทำงานนะคะ อ่า เป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ไม่ชอบอยู่กับที่ ชอบแบบ อ่า หาความรู้ใส่ตัว ชอบพัฒนาตัวเอง เป็นห่วงเป็นใยนะคะ กับคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวหรือคนรักตัวเอง รักและห่วงใยมากๆด้วยนะคะ อืม ให้ระวังเรื่อง อ่า เวลาไปทำงานอะไรที่จะคิดแบบ ถึงคนที่ตัวเองรักห่วงใยคนที่ตัวเองรักนะคะ จนทำให้ตัวเองเครียดให้ระวังความเครียดนะคะ การงานการเงินนะคะ อ่า ถ้าทำงานนี่จะมี แบบต้องผ่านอุปสรรคก่อนน่ะ การงานการเงินกว่าจะได้มานี่ก็เหนื่อย แต่ก็ประสบผลสำเร็จนะคะ เหมือนว่า ทุกอย่างมันไม่ได้มาง่ายนะ แต่คนเกิดวันที่แปดนี่ เป็นวันแบบแห่งการต่อสู้และแต่ประสบผลสำเร็จเป็นคนเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนะคะ ถ้าด้านความรักก็ ถ้าด้านความรักก็ อ่า อ่า เป็นผู้หญิงที่ซื่อตรงนะคะ เป็นผู้หญิงที่ซื่อตรง คนหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเธอเที่ยงธรรมด้วยถ้าเป็นแฟนนะคะ อ่า ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายนี่มาคู่กันเป็นนักรบ เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะ แต่ ให้ระวังเรื่อง มือที่สาม เนาะ จะทำให้มีปัญหานะคะ เป็นผู้ชายที่เป็นแบบ มีตำแหน่งมียศศักดิ์แล้วเป็นคนที่อยากจะมอบสิ่งดีให้กับคนที่ตัวเองรักด้วยถ้าเป็น เรื่องความรักประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นเรื่องการงานก็ก็ต้องอดทนกับทุกอย่างแต่ประสบผลสำเร็จนะคะ จะมีการงานกับ การอดทนคำพูดคำจาคนรอบข้างจุกจิกจุกจิกประมาณนี้ สุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับความเครียด ความเครียดจนทำให้ตัวเองแบบ อ่า ไอ้เครียดมากจนลงกระเพาะ เป็นคนมุ่งมั่นแน่วแน่ไปข้างหน้านะคะ ไม่ท้อถอยเป็นคนมีความพยายามสูงคือไม่ยอมไม่ยอมแบบ แพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆนะคะระวังแค่เรื่องความเครียดลงกระเพาะนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องความรักเรื่องอะไรเนี่ยก็คิดส่วนมากจะคิดมากเรื่องครอบครัวเรื่องความรักประมาณ อ่าถ้ามีครอบครัวก็จะมีปัญหาเรื่อง อ่าภรรยาไม่ไว้ใจเนี่ยให้ระวังนะคนเกิดวันที่แปดการงานก็ไปได้ดีแต่มีปัญหาเรื่องคนผู้คนรอบข้างนะคะคนเกิดวันที่แปดจะประสบผลสำเร็จได้นี่ก็คือ จะต้องมีความอดทนสูงค่ะ เจ๊หน่อยค่ะหมอดูดวงไพ่ยิปซีใครสนใจที่จะดูดวง นะคะต้องนัดคิวก่อน ถ้าจะดูไพ่ใบต่อไปก็จะเป็นอ่ากอดทุกอย่างไว้ต้องรับผิดชอบทุกอย่างไว้ภาระอยู่ที่คนเดียวนะคะอ่าสองไม้คือการ ทำอะไรแล้วเอ่อหวังอะไรแล้วก็ตั้งมั่นทำไปจนประสบผลสำเร็จ มีความวุ่นวายเหมือนเดิมกว่าจะได้อะไรมานะไพ่เตือนมาเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกเลย ถ้าเรื่องการงานนะคะแต่เป็นคนที่ พยายามเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเซนส์ด้วยนะที่จะมีเซนส์ที่จะสัมผัสรับรู้อะไรได้ด้วยนะคะเป็นคนที่มีมีมีเซนส์พิเศษแล้วก็จะมองคนออกง่ายประมาณนี้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเจ๊หน่อยนะคะหมอดูไพ่ยิปซีใครสนใจดูดวงก็ทักเจ๊มาได้นะคะนัดคิวก่อนเพราะลูกค้าเยอะขอบคุณค่ะ